อ่า
อือฮึ
มีอยู่ห้าส่วนหนึ่งก็คือว่าควรจะเอาไปเลี้ยงคนที่ใกล้ตัวก่อนเป็นอันดับแรก
อืม
นั่นก็คือเอาไปเลี้ยงพ่อแม่บิดามารดาเป็นสิ่งที่
พ่อแม่ อ่าฮะ
อืม
ประเสริฐที่สุด
ครับ
ครับ
อย่าลืมว่าได้เงินมาปุ๊บให้เงินพ่อกับแม่ก่อนไหม
so ใช่ครับให้ก่อน
แน่ใจ
ก็ไม่ได้ให้ก่อนแต่ว่าเดือนทุกเดือนนะส่งให้ทุกเดือนไง
อ่าอย่างเงี้ยคือ
อ่า
อ่าส่งให้ทุกเดือน
ให้พ่อแม่ก่อน
ใช่ครับ
เป็นอย่างแรกสองก็คือว่าให้คนที่เกี่ยวข้องในชีวิตเรา
อืม
เช่น
เพื่อนฝูง
อ่า
หรือว่าคนผู้ร่วมงานอะไรที่มันต้องมีการให้มีต้องการต้องให้ก่อน คือพูดง่ายว่าภาษาบ้านๆคือเคลียร์หนี้ก่อน
อืม
ภร
อืม
ภรรยา
ด้วยด้วยด้วยอ่าก็คือคนที่เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันที่อยู่ใกล้ชิดก่อน
อ๋อด้วยนะ อ๋อ โอเค โอเค
อ่าพอพ่อกับแม่แล้วให้กับคนใกล้ชิดก่อนเสร็จแล้วก็ให้เพื่อขจัดอันตราย
คือ
ขอขยายความนิดนึง
ไปหาหมอ
อ๋อขจัดอันตรายอ่าฮะ
คุณป่วย
อืม
ฟันผุอยู่เนี่ยต้องไปหาหมอ
Check up ร่างกายอะไร
อืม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 
จ่ายค่ารปภ ได้ไหม
<laughs> โอเค
ได้
คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยเรื่องสุขภาพ
ได้ไหม ความเข้าใจ อ่า
ร่างกายเกิดอันตราย หรือพ่อแม่เจ็บไข้รีบจัดการก่อน
อ่า ครับ
อืม
พี่น้องป่วยไม่สบาย
อืม
หมา
ครับ
ไม่สบาย
อืม อืม
ก็เคลียร์ซะ
อ่าต้องรีบอ่า
อันนี้เป็นระดับที่สาม
โอเค
โอเคไหมระดับที่สี่เขาเรียกภาษาพระเขาเรียกว่าธรรมพลีอ่ะ
อ๋อก็คือการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวคิดกันนะ
ครับ
คิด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 
ครับ
มันน่าจะประมาณแบบว่า
ข้อห้าเลยครับ <laughs> อ๋อขอโทษครับ
แปลว่า
ให้อุทิศส่วนกุศลส่วนกุศล
อืม
บวงสรวง
อืม
เอ้ยบ่เอ้ยเขาเรียกว่าให้อุทิศส่วนกุศลนะพี่ให้กับเจ้ากรรมนายเวรอะไรประมาณนี้ป่ะ
เรียกว่าให้สงเคราะห์กับญาติพี่น้องแล้วก็ให้กับส่วนรวม
อืม อ่า
เช่น เสียภาษีให้ถูกต้อง
อ๋อ
อ่าคือทำให้มันถูกต้องคือจ่ายทำให้พ่อแม่แล้วเสร็จแล้วทำให้สังคมให้มันถูกต้อง
อ่าอ่า ครับ
มีญาติพี่น้องที่ต้องดูแลไหมต้องเสียภาษีไหมเสียให้มันถูกต้อง
ครับ อืม อืมโอเค
อ่า และอันที่ห้าถ้าเป็นไปได้ อย่าลืมบำรุงสมณะ
อืม
อ่า
ก็คือว่าให้กับผู้ประเสริฐ
อืม
เออเรารู้ว่าคนนี้ดีเราก็แบ่งเจือให้กด หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ สองสองสองศูนย์ศูนย์
สอง
อ่
อ่
วันนี้วก
า
า
มาบ่อยมาก
มาครับขายของเก่ง
เห็นไหมก็เออให้กับหลวงพ่อนิดนึงอย่างเงี้ยบำรุง
โอเค ให้หลวงพ่อไงครับอ่า
ครับ
สมณะ
ครับ
อืม เห็นไหม
ฮะ
โอเค
วิธีการใช้เงินที่ถูกต้องอย่าลืมให้ห้าส่วนนี้ลองมาเช็คดูว่าเราได้เงินมาแต่ละเดือนเนี่ย
อืม
เอา
หมายถึงปุ๊บร้องคาราโอเกะก่อนเลยผิดละผิดละอย่างเงี้ย
เอาแล้วถ้าเกิดชีวิตจริงอ่ะ
มองจริงด้วย
ชีวิตจริงเงินเดือนออกมาปุ๊บเราถวายภรรยาก่อนเลยอันนี้ข้ามขั้นตอนไหม
อุ้ยอันนี้ประเสริฐสุด
ถวาย
โอเค
ถวายเลยเหรอ
โอเค
อันนี้ประเสริฐสุดครับโอเค
โอเคเฉียบครับเฉียบครับ
โอ้ถวายเลยเหรอ
ใจเดียวกันเลยครับ
แล้วแล้วมันมีบางบางคนที่เขาถามมาว่าอ่ะ
ได้จริงไหม
เออ
แบบอ่ะอย่างพ่อแม่ไม่อยู่แล้วสามีเลี้ยงหรือเป็นญาติเลี้ยงอย่างเงี้
เออ
อือฮึอือ
ยอันนั้นก็ถือเป็นบุพการีไหม
เออ
ไม่ไม่จริงๆคือเราต้องแยกแยะว่าสิ่งที่ประเสริฐสุดก่อนคือบิดามารดาของเราตรงๆก่อน
พ่อแม่ อ่าอ่า
นะถ้าเกิดสถานะก็จะเป็นครั้งที่สองแล้วไงก็คือ
เออ
อืม
คนที่ใกล้ชิดถูกไหม
ก็ก็คือสามารถทำได้
ญาติพี่น้องลุงป้านะอาภรรยา
เอาอันอันนี้ผมถามในในเรื่องไม่ไม่ใช่เรื่องของการใช้ตังค์แต่เรื่องของบุญที่เขาบอกว่าบางคนที่ที่บอกว่าอ่ะพ่อแม่ไม่อยู่แล้วควรจะทำบุญกับพระพ่อแม่เป็นเป็นผู้ประเสริฐสุดแต่ถ้า
อย่างเงี้ย
ครับ
เกิดพ่อแม่ไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ย
อืม
อ่าทำกับคนที่เลี้ยงเราอยู่ได้ไหมคนที่เป็นญาติผู้ใหญ่ที่เลี้ยงอยู่ได้
จะทำบุญกับใคร
ได้อ่านั่นคือเขาเป็นสมณะป่ะล่ะเออ
อืมก็ต้องดูนะฮะดูแล้วแต่ปัจจัยอ่า
เป็นผู้ประเสริฐไง ประเสริฐเพราะอะไรเขาเลี้ยงเรามา
เขาเลี้ยงเรามาอ่า
เออเขาดูแลเรา
สิ่ง
เขาดูแลเราอยู่
มา
ตอบแทน
แล้วพ่อแม่ที่เขาไม่ได้เลี้ยงมาครับ
อ่า
คือคือพ่อแม่
อ่า
อ่า
สมมุติ
สมมติว่า
เข้าใจ
เขาบอกว่าบางที
สมมติว่าแม่ทิ้งไปแต่เด็กแล้ว
อ่าพ่อแม่ทิ้งไปใช่ไหมเราก็ไม่ทิ้งไปก็ไม่เจอกันแล้วไงก็จบ
อ่า
แต่ว่ากลับกลับมาตอนโตอะไรอย่างเงี้ย
ไง สมมุติว่าเราพ่อกับแม่ไม่ดีเอางี้แล้วกันมันก็มีบ้างอะเนาะอาจจะน้อยหน่อยแต่พ่อแม่ไม่ดีพ่อแม่ไม่เลี้ยงพ่อแม่ทุบตีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลี้ยงดูในระดับที่เราควรจะทำได้เช่นเรารู้ว่าเขายังไงเราก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเขา
อืม ครับ
เราก็ทำตามที่เราพอจะทำได้
ตอบแทนท่านหน่อย
แต่ต่อให้เขาไม่ดียังไงก็คือเราก็เกิดมาเราเป็นเนื้อก้อนเนื้อเลือดมาจากเขา
อืม
นั่นแหละเขาก็ยังเป็นผู้มีพระคุณเราอยู่ดี
นะครับ
อืม
อืม
ก็เนี่ยหลายๆคนถามเข้ามาบอกว่าอ่ะถ้าไม่ใช่พุทธอันนี้ก็คือเป็นคุณเลือกทำได้อย่างถ้าเกิดว่าพ่อแม่เนี่ยคือทุกคนศาสนาไหนมีพ่อแม่แน่นอนอยู่แล้วคุณเลือกทำกับพ่อแม่เนี่ยถือเป็นบุญยิ่งใหญ่สุดของคุณแล้ว
ครับ
ถูกไม่ว่าศาสนาใดก็ตามก็บอกให้คุณต้องดูแลบิดามารดาเป็นสมณะอยู่แล้ว
อ่ะ ศาสนาอะไรก็ได้ ครับ
ครับ
อืม
มันเป็น
อืม
เหมือนกันหมด
พื้นฐานของ
ไม่ว่าคุณจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่พุทธคุณทำได้หมดนะคุณเลือกเลือกเอาต่อให้เป็นแบบอ่ะไม่ใช่พระก็ได้เป็นผู้ประเสริฐของคุณเป็นเป็นผู้เผยแพร่ศาสนาอะไรผมเรียกไม่ถูกนะก็แล้วแต่พวกนั้นก็ถือเป็นเป็นคนที่คุณคิดว่าประเสริฐคุณก็
อืม อืม ถูก
แล้วเพราะ
ไปทำ
อืม
อ่า
อ่า
เพราะว่าคนทุกคนต้องมีคนเลี้ยงดูมาครับไม่งั้นโตมาไม่ได้
ถูกครับ
อืม
อืม